ให้มันแน่นหนาถาวรไผบ้านก่อน
สวัสดีครับวันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การบริหารจัดการน้ำด้วยระบบของธนาคารน้ำใต้ดิน บ้านนี้นะครับบ้านโนนสูงหมู่ที่ห้าตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโครงการธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดชนิดร่องระบายน้ำไร้ท่อครับ ทำอย่างไรที่จะให้มันเป็นมาตรฐานสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามโดยการนำของกับผมครับนายกชาตรีศรีวิชาถาวันนี้เราทำบ้านต้นแบบบ้านตัวอย่างที่มีการบริหารจัดการน้ำ ด้วยร่องระบายน้ำชนิดไร้ท่อทั้งหมู่บ้านนะครับ อองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามได้รับงบประมาณอุดหนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับโดยอดีตท่าน อธิบดีสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับด้วยงบประมาณ จำนวน สองพัน เมตรนะครับด้วยงบประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับวันนี้จะแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำขังหรือน้ำท่วมในชุมชนนะครับการสร้างมาตรฐานของร่องระบายน้ำชนิดไร้ท่อนะครับหนึ่ง คุณต้องรู้จักพื้นที่ของของคุณเองว่าพื้นที่ในบริเวณที่จะก่อสร้างเป็นดินชนิดอะไรจะเป็นดินเหนียวหรือดินอะไรนะครับสอง ที่เห็นอยู่ด้านข้างนะครับก็จะเป็นการทำบ่อพักนะครับหรือบ่อชะลอความเร็วให้น้ำที่วิ่งมาจากรางนะครับมาลงที่บ่อพักเพื่อที่จะซึมผ่านกระบวนการกรองโดยชั้นหินชั้นดินจากด้านบนสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบนดินลงไปสู่ชั้นใต้ดินนะครับแล้วก็ สามนะครับแผ่นแผ่นกรองที่ดีนะครับหรือแผ่นระหว่าง การกรองระหว่างชั้นหินใหญ่นะครับและก็ชั้นหินที่กรองชั้นฝุ่นละอองน่าจะเป็นเรื่องของ geotextile ที่นี่ใช้ geotextile ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมต่อตารางเมตรก็คือมันสามารถรับน้ำหนักได้หนึ่งตารางเมตรนี่คือคือหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับลดแรงเสียดทานในการที่รถจะ วิ่งสัญจรไปมานะครับหรือมีของหนักกดทับก็จะทำให้ไม่สามารถที่ขาดได้นะครับฉีกแนวเดิมจากการที่เราใช้ ผ้าเขียวนะครับหรือผ้าพลาสติกหรือมุ้งเขียวนะครับก็จะทำให้ผุผุหรือเปื่อยง่ายนะครับแต่การสร้างมาตรฐานของ การแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำด้วยร่องระบายน้ำชนิดไร้ท่อวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับทำเป็นต้นแบบและก็สามารถที่จะมาเรียนรู้มา ทำเป็นมาตรฐานที่จะของงบประมาณ เงินอุดหนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โปรดติดตามงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามครับแล้วก็เชิญ มาพบกับร่องระบายน้ำไร้ท่อชนิด แบบมาตรฐานที่สามารถใช้ได้ทั่วประเทศครับ